ผมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนสวยเหมือนผู้หญิงไร่ขิงเดียว ผู้หญิงนครธมนี่สวยจริงๆยอมรับ อ้วนผอมก็ไม่พูดถึงนะแต่ว่าขาวนี่ขาวทุกคนเลย ขาวทุกคนเลยเออขนาดมาเจอกูตั้งแต่ตอนเย็นมึงเห็นไหมขนาดผมยังขาวเลย นี่โอ้ แค่มารยาทดีด้วย คิดดูเวลาโดนเนี่ยมีมารยาทก้มเรียบร้อย คนแก่กูไอ้บ้าเออ มองปลือเป็นไงเป็นคมไม่รู้กูเห็นไอ้ตะพายไอ้พาไอ้ตะกร้าเครื่องสำอางตะกร้าหมาก ชอบทั้งนั้นคนแก่ที่นี่สนุกแต่ว่าสนุกเออขนาดแก่ได้ยังจีบกันเลยหน้าโรงหนัง จีบเออมึงเห็นไหมวันนี้ผู้ชายสักแปดสิบได้แล้วผู้หญิงกันประมาณเจ็ดสิบห้า ผู้หญิงนั่งอยู่ที่หน้าจอผู้ชายเดินเข้าไปใกล้แล้วก็สะกิดและถาม น้องพลูมีไหมน้อง เขาขอหมากไอ้บ้าเอ้ย ไม่ไม่ขอหมากหรอกจีบเลยกูรู้แล้ว ผู้ชายไปถึงถามน้องมีลายไหม ผู้หญิงนั้นว่ามีสองทลายลูกขึ้นให้แต่ยังไม่ได้ปอก หมากเออ แล้วแปลกๆนี่ มันอยู่แบบนั้นแหละทีนี้การคิดว่าพวกแกจะอยู่ที่นี่ไม่ไปอย่างนั้นเลยยอดทองครับผมไม่ไปครับผมขออยู่ที่นี่ อยู่บ้านก็บ้านดูแลบ้าน การที่น้องจะไปหาเมียขอให้น้องกระจรศักดิ์ได้คนดีมีความสามารถหรือยอดทองมีเมียหรือเปล่าอ่ะมีครับผมได้คนใต้ครับคนใต้อ่ะครับ ทำอาชีพอะไรกรีดยางนะ ถึงแม้ยางจะไม่แพงแต่ว่าตอนนี้ก็พออยู่ได้ สวยไหมเมียมึงที่ได้สวยสิ น้ำหนักนี่ตอนนี้ก็น้ำหนักนี่สี่สิบแปดกิโล สี่สิบแปดกิโลเออ สี่สิบแปดกิโลกูเห็นเท่าเขาใหญ่อยู่ ไม่กูพูดที่ว่า กูพูดที่เหลือจากร้อยไปอ๋อ ที่เกินจากร้อยไปเออร้อยสี่สิบแปด มึงคิดดูสิเห็นไหมไงออกกำลังกายออกแล้วซื้อไอ้ฮูลาฮูปไปแล้ววันก่อน พอใส่เข้าไปแล้วมันติดอยู่หมุนไม่รอด โอ้ยวงมันกับเอวพอดีเลยอ่ะ นี่โอ้ น้ำหนักร้อยสี่สิบแปดตัวตอนนี้ขึ้นร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้ว มึงบอกเมียมึงที่ขอกางเกงในให้กูตัวหนึ่ง เอาไปไหนอ่ะกูพาไปทำมุ้ง ครึ่งแล้วนอนกันทั้งหมู่บ้านเลยอ่ะ พูดเหี้ยแบบนี้กูไม่อยากจะพูดด้วย มีเมียเก่งนะเออเมียกูเก่งแก้วรู้หรือเปล่า ตัดยางกรีดยางเช้าหนึ่งสองร้อยแผ่นคนเดียวนะไม่ต้องมีใครช่วยกันใช่ไหม เช้าละสองร้อยแผ่นเกินเหตุไปมึงผู้หญิงอะไรตัดยางเช้าหนึ่งตั้งสองร้อยแผ่นกูไม่เชื่อ ความไม่ใช่อะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ สู้เมียกูได้เมียกูขึ้นต้นมะพร้าวนี่ขึ้นมะพร้าววันหนึ่งสามพันลูกผู้หญิงขึ้นมะพร้าววันสามพันลูกว่าไม่ใช่มั้งไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ โมโมพวกพวกพวกนี้โมทั้งนั้นเลยสู้เมียเราได้อะเมียเรานี่เกิดลูกทางก้นได้นะเว้ย ผู้หญิงเกิดลูกทางตูดกูไม่เชื่อหรอกไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ <laughs> ถึงห่างก็ไม่เกินนิ้ว <laughs> ของไอ้โตใกล้เคียงกว่าเพื่อน ลามกจกกระเปรต ไม่เข้าเรื่องเลยพูดจา พูดอะไรมันเสียเวลาไม่ชอบเลย เพราะนั้นพวกเราอยู่บ้านเนอะกว่าบ้าน
อันในตอนละโนแค่นะไปจนไม่ไปจน กะไปอะไรไกว่าได้อ่ะ การรถตอนไหนนี่ กาตาน้องเจอกันนี่พี่ก็ไม่แปลง ก็ไม่มาวิ่งรถอย่ามาบอกใกล้ก็เลย